สวัสดีค่ะทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Grandma Various คลิปนี้คุณยายมีไม้มงคลนะคะ เป็นที่นิยมเนื่องจากว่าชื่อเป็นมงคลค่ะ แล้วก็ใบก็สวยงามมากเลยมาขยายพันธุ์นะคะ นี่ค่ะ นางกวักศรีมหาโพธิ์นะคะ หรือเรียกว่ากวักใบโพธิ์นะคะ มีความเชื่อกันว่าบ้านหรือว่าร้านค้าใดเนี่ยปลูกเอาไว้เนี่ยตามชื่อเลยค่ะ ก็จะกวักเงินกวักทองเข้าบ้านเข้าร้านค้านะคะ ส่วนสำหรับคนจีนค่ะ ก็มีความเชื่อว่าปลูกแล้วเนี่ยอายุจะยืนยาวค่ะ เป็นไม้ล้มลุกอายุหลายปีนะคะ อยู่ในสกุลอโลคาเซียค่ะ ที่เห็นอยู่เนี้ยนะคะเนี่ยค่ะไม่ใช่ต้นนะคะลำต้นจะอยู่ใต้ดินค่ะ เป็นหัวหรือที่เรียกว่าเง่านั่นเองนะคะ เมื่อปลูกได้สักพักหนึ่งเนี่ยเง่าก็จะโผล่ขึ้นมาเหนือดินนะคะ แล้วก็จะแตกหน่อค่ะนะคะ เหมือนกับต้นที่คุณยายจะทำการขยายพันธุ์เนี่ยค่ะ เงาก็โผล่ขึ้นมาเหนือดินแล้วนะคะ แล้วก็มีหน่อแตกออกมาแล้วค่ะ ก้านค่ะ อันนี้เรียกว่าก้านใบค่ะไม่ใช่ต้นนะคะ ก้านใบก็จะยาวตั้งตรงค่ะ ความสวยอยู่นี่เลยค่ะ นี่ค่ะ อยู่ที่ใบเลยค่ะ นะคะ เพราะว่าใบเนี่ย จะเหมือนใบโพเลยนะคะ คุณยายก็มีทั้งต้นข้างหน้าเนี่ยค่ะ เป็นใบด่างนะคะ ส่วนต้นข้างหลังเนี่ยก็จะเป็นใบสีเขียวนะคะ ใบด่างเนี่ยค่ะค่อนข้างหายากนะคะ ถ้าเป็นใบสีเขียวเนี่ยใบก็จะเป็นสีเขียวเข้มค่ะ ผิวใบก็จะมันเงาสวยสดชื่นมากเลยค่ะ ส่วนใบด่างนะคะ ก็เป็นไม้มงคลที่ค่อนข้างหายากนะคะ พื้นใบก็จะเป็นสีเขียวนะคะ เป็นสีเขียว แล้วก็มีสีเขียวอ่อนๆ ออกเหลืองๆค่ะ ประปรายอยู่บนใบ ซึ่งแต่ละใบนะคะ ท่านผู้ชมจะเห็นว่าแต่ละใบเนี่ยค่ะ ก็จะมีลายซึ่งไม่เหมือนกันนะคะ อันนี้ก็เป็นเสน่ห์นะคะของไม้ด่างนั่นเอง สำหรับการขยายพันธุ์ วันนี้คุณยายก็จะขยายพันธุ์ด้วยการแยกหน่อนะคะ เพราะว่าต้นข้างหลังเนี่ยค่ะน้องแตกหน่อออกมาแล้วนะคะ โดยใช้วัสดุนี้ค่ะ วัสดุที่คุณยายจะใช้ในการปลูกนะคะ คุณยายผสมมาเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็จะมีดินใบก้ามปู1ส่วนนะคะ ดินถุง1ส่วนค่ะ มะพร้าวสับ1ส่วน มูลไส้เดือนเศษ1/4ส่วนนะคะ ใช้วัสดุปลูกอันนี้นะคะ ทีนี้เราก็มาเริ่มกันเลยค่ะสำหรับการขยายพันธุ์นะคะ ด้วยการแยกหน่อ คุณยายก็จะ แยกต้นนี้ใช่ไหมคะ คุณยายก็ขอขยับ เอาต้นด่างลงก่อนนะคะ ส่วนต้นนี้นะคะที่จะขยายพันธุ์เห็นไหมคะเนี่ยค่ะเง่าค่ะ เง่าเขาเริ่มสูงออกมาแล้วนะคะ สูงมาแล้วก็ออกหน่อแล้วนะคะ คุณยายก็จะขยายพันธุ์ต้นนี้นะคะ ก็จะเอาน้องออกจากต้นเดิมค่ะ เพราะว่าจะเปลี่ยนวัสดุปลูกให้กับต้นแม่ด้วยนะคะ แล้วก็เอาต้นลูกออกมา สักครู่นะคะ ขอขยับนิดนึง เอาละเอาต้นแม่ออกมาก่อนเอาออกมาทั้งหมดเลยนะคะยายก็จะ คว่ำกระถางค่ะ เอาน้องออกมาก่อนปึ๊บเดี๋ยวนะคะ ค่อนข้างหนักมากเลยนะคะ เดี๋ยวคุณยายขอขยับนิดค่ะขยับนิดหนึ่ง นี่ค่ะ ออกมาแล้วค่ะ นี่ค่ะทั้งต้นแม่ต้นลูกเลย ก็ ค่อยๆ คุยเขี่ยค่ะคุยเขี่ยวัสดุปลูกเดิมนะคะ นี่ค่ะวัสดุปลูกเดิม วัสดุปลูกเดิมนี่อุดมสมบูรณ์มากเลยนะคะ คุณยายไม่ทิ้งนะคะ ยังคงเอาไว้อยู่นะคะ แต่ว่าเดี๋ยวจะเพิ่มค่ะ เพิ่มสารอาหารให้กับน้องแล้วก็เติมเพิ่มวัสดุปลูกใหม่ให้น้องด้วยนะคะ เพราะวัสดุปลูกเก่าเนี่ยเริ่มยุบแล้วค่ะ เราก็ดึงค่ะ ดึงใบที่ แห้งๆเนี่ยค่ะ กาบที่แห้งๆเนี่ยออกนะคะ แล้วเราก็ แยกน้องนะคะ เดี๋ยวคุณยายจะแยก ต้นลูกสองต้นเนี่ยไปปลูกด้วยกันในกระถางใหม่นะคะ ส่วนต้นแม่ก็จะ ไว้กระถางเดิมนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะเห็นร่องรอยแล้วนะคะ ว่าเราจะตัดตรงไหน อันนี้เป็นรากของต้นลูกนะคะเนี่ยก็จะตัดตรงนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ ตัดตรงนี้เลยนะคะ คุณยายขอใช้มีดคมๆนะคะ เพราะว่าอย่างบางท่านเนี่ย อาจจะใช้ดึงเลยก็ได้นะคะ แต่ว่าแผลน้องก็จะค่อนข้างบอบช้ำเยอะ ก็ขอใช้มีดคมๆค่ะ กรีดลงไปค่ะ กรีดลงไปแล้วเดี๋ยวเราค่อยๆนะคะ ดูซิว่าน้องออกหรือยัง ออกแล้วค่ะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นต้นแม่นะคะ ก็มีรากติดอยู่นะคะ อันนี้เป็นต้นลูกนะคะ คุณยายก็จะทาแผลก่อนค่ะ ทาแผลด้วยปูนแดงนะคะ ทั้งต้นที่แยกออกมา ต้นลูกนะคะ เดี๋ยวคุณยายใช้มือดีกว่านะคะ จะได้ป้ายได้ถนัด ทาปูนแดงเพื่อรักษาแผลค่ะ รักษาแผลนะคะ แล้วก็ปล่อยให้แห้งนะคะ ปล่อยให้แห้งก่อน แล้วเดี๋ยวเราค่อยลงปลูกค่ะ ทั้งต้นลูกแล้วก็ต้นแม่ด้วยนะคะ ปล่อยให้ปูนแดงแห้งก่อน คุณยายก็วางไว้นี้ก่อนนะคะ ขณะที่เรารอนะคะ ให้น้องเริ่มแห้งนะคะ คุณยายก็จะมาทำการบำรุงค่ะ บำรุงต้นเดิมค่ะ เดี๋ยวขอเอาต้นนี้ลงก่อนนะคะ ให้แห้งก่อนค่ะ มาบำรุงต้นนี้ค่ะ ต้นสวยงามหายากเนี่ยค่ะ เป็นใบด่างนะคะ ก็วิเขี่ยดินเก่าก่อนค่ะ พรวนดินนะคะ เรียกว่าพรวนดิน แต่ว่าพรวนเบาๆนะคะ เพราะว่ารากน้องเนี่ยอยู่ตื้นค่ะ ไม่ได้อยู่ลึก เดี๋ยวจะทำความบอบช้ำให้น้องนะคะ แล้วก็พรวนดินเบาๆค่ะ เบาๆ แต่ก็พรวนสักหน่อยเพื่อให้อากาศค่ะ เข้าได้โปร่งๆค่ะ โปร่งๆ น้องชอบร่มลำไรนะคะ อย่าวางน้องกลางแดดนะคะ ชอบร่มลำไรค่ะ คุณยายปลูกมาน้องใบสวยงามมากเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ชื่นชมมากเลย แล้วคุณยายก็จะเหมือนเดิมค่ะ เราก็กันมดกันแมลงให้น้อง เราก็บำรุงค่ะ บำรุงด้วยปุ๋ย3เดือน แล้วก็เกลี่ยค่ะ เกลี่ยกลบสักหน่อยหนึ่งนะคะ คลุกเคล้าค่ะ สักหน่อยหนึ่ง แล้วเดี๋ยวก็รดน้ำค่ะ แค่นี้น้องก็อยู่ได้แล้วค่ะ 3 เดือนค่อยมาใส่กันใหม่นะคะสำหรับปุ๋ย 3 เดือน แต่ว่าระหว่างสัปดาห์ก็อาจจะให้น้องนะคะ ด้วยฮอร์โมนต่างๆนะคะ แล้วแต่ว่าท่านใดนะคะ มีอะไรที่จะเสริมนะคะ ก็สามารถใส่ได้ระหว่างในช่วงสัปดาห์ แต่ว่าถ้าเป็นปุ๋ย 3 เดือนนี่ก็ 3 เดือนทีนึงเลยค่ะ แล้วก็รดน้ำให้น้องค่ะ เราก็บำรุงนะคะ บำรุงน้องแล้วนะคะ สำหรับ การวางที่คุณยายว่านะคะก็วางไว้ที่ร่มลำไรค่ะหรือว่าแดดช่วงเช้าน้องไม่ชอบแดดแรงนะคะส่วนการรดน้ำนี่ก็รดน้ำวันเว้นวันหรือว่าคอยดูเมื่อวัสดุข้างหน้าเนี่ยค่ะวัสดุปลูกข้างหน้าเนี่ยค่ะเริ่มแห้งส่วนมากคุณยายก็ใช้ดูวัสดุปลูกเอานะคะเริ่มแห้งคุณยายก็เริ่มรดแต่ว่าบางท่านบอกว่า เสียเวลาต้องคอยมาดูบ่อยๆว่าแห้งหรือยังแห้งหรือยัง ก็รดวันเว้นวันก็ได้นะคะ เอาละค่ะบำรุงเสร็จละทีนี้เราก็มาลงปลูกน้องกันเลยค่ะ ทั้งต้นแม่แล้วก็ต้นลูกนะคะที่เราแยกไว้เมื่อกี้นี้ค่ะ ต้นลูกคุณยายจะใช้กระถางนี้นะคะใช้กระถางนี้ ก็ใส่นี่ก่อนเลยค่ะ กากมะพร้าวสับค่ะ ใส่กากมะพร้าวสับก่อนเลย ลองก้น เสร็จแล้วเราก็ใส่วัสดุปลูกค่ะ วัสดุปลูกที่คุณยายให้ดูเมื่อกี้เนี่ยค่ะ สักเศษ3/4ของกระถางนะคะ แล้วก็บำรุงค่ะเหมือนกับต้นใบด่างเมื่อกี้เนี่ยค่ะทำการบำรุง ปุ๋ย3 เดือนค่ะ แล้วก็ใส่สตาร์เกิลจีค่ะ การมดกันแมลงนะคะก็เกลี่ยค่ะ เกลี่ยให้เข้าๆกันค่ะ เสร็จแล้วเราก็เอาน้องที่เรา แยกเมื่อกี้เนี่ยค่ะเนี่ยค่ะ คุณยายก็จะไม่แยกเป็น2ต้นนะคะเอาเป็นกระถางเดียวกันเลยค่ะ2ต้นนี้นะคะ วางน้องกึ่งกลางค่ะ ทำหลุมให้น้องนิดนึง วางกึ่งกลางแล้วก็จัดระเบียบค่ะน้องมีรากแล้วค่ะจัดระเบียบรากให้น้องสักนิดนึง นี่ค่ะจัดระเบียบราก โอเคค่ะแล้วเราก็เติมค่ะเติมวัสดุปลูก ช่วงนี้ฝนตกทุกวันเลยนะคะ น้องก็เลยมีร่องรอยของดินกระเด็นนะคะ คุณยายยังไม่ได้เช็ดใบเลยค่ะก็มีร่องรอยของดินกระเด็นขึ้นมา ถ้ามีเวลานะคะเราเช็ดใบให้น้อง ด้วยน้ำเปล่าก็ได้ค่ะใบน้องก็จะสวยงามมากเลยนะคะ พอดีรากแถบนู้นเยอะค่ะ ต้นเลยมาอยู่แถบนี้ เหมือนกับเอียงๆหน่อยๆไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวใช้ดันนิดหนึ่งนะคะเพราะว่าเมื่อกี้รากอยู่แถบข้างนู้นเยอะอะค่ะ ต้นก็เลยเหมือนเอียงๆนิดๆกดค่ะกดริมๆค่ะ ให้แน่นๆนะคะ นี่ค่ะ เติมวัสดุปลูกอีกหน่อยค่ะ ยังไม่พอแล้วขั้นตอนสุดท้ายก็รดน้ำค่ะ วางไว้ที่ร่มรำไรค่ะ ส่วนต้นแม่ก็ทำเช่นเดียวกันค่ะเดี๋ยวคุณยายลงต้นแม่ให้ดูด้วยเลยนะคะ ทำบำรุงต้นด่างให้ดูแล้วก็ปลูกทั้งน้องที่แยกแล้วก็ต้นแม่ด้วยนะคะ สำหรับต้นแม่คุณยายก็จะใช้เป็นกระถางเดิมเนี่ยค่ะ กระถางเดิมไม่เปลี่ยนกระถางนะคะ ก็ลองก้นกระถางด้วยมะพร้าวสับค่ะ ใส่วัสดุปลูกลงไปเหมือนกันค่ะ เหมือนกับต้นลูกเลยค่ะทำเหมือนกันทุกประการเลยค่ะ แต่ว่าอันนี้คงจะต้องใช้ ดินเก่าเสริมด้วยนะคะเพราะว่าดินเก่ายังดีอยู่เลยค่ะ คุณยายก็จะใช้ดินเก่าเสริมด้วย อุดมสมบูรณ์มากเลยค่ะ น้องรากเยอะมากเลยนะคะ แต่ว่าเนื่องจากว่าปลูกมาหลายเดือนละคุณยายก็เลย จะเติม ปุ๋ยให้น้องนะคะเติมสารอาหารให้น้อง ก็เลยถือโอกาสแยกหน่อไปด้วยเลยนะคะ เอาละพอใส่วัสดุ ปลูกไปแล้วนะคะก็ บำรุงแล้วค่ะ ดินค่อนข้างแฉะนะคะเพราะว่าตอนนี้ฝนตกทุกวันอย่างที่ว่านะคะ ก็ใส่ปุ๋ยเนี่ยนะคะ ปุ๋ย3 เดือนเหมือนเดิม ต้นใหญ่ก็ใส่เยอะหน่อยค่ะ แล้วก็กันมดกันแมลงเหมือนเดิมค่ะ เกลี่ยให้เข้าๆกันค่ะ นำน้องลงปลูกเลยค่ะ คุณยายก็ทำหลุมนะคะ กึ่งกลางค่ะ แล้วก็วางน้องลงไปค่ะ จัดระเบียบรากเหมือนกันค่ะ เพราะว่าน้องมีรากแล้วนะคะ ก็จัดระเบียบราก ให้อยู่กึ่งกลางหน่อยนะคะ แล้วก็ กบดินค่ะ กบวัสดุปลูกค่ะ วัสดุปลูก แล้วคุณยายก็เอาวัสดุปลูกใหม่เติมค่ะ เอาใหม่เติมไปด้วย กระถางนี้ค่อนข้างเป็นกระถางสูงนะคะ ค่อนข้างลึก ออกแนวลึกค่ะ เป็นกระถางออกแนวลึก เดี๋ยวคุณยายเอาดินเก่าเติมอีกสักน้อยนึงนะคะ เพราะว่ากระถางลึกค่ะ ก็จะ เปลืองวัสดุปลูกหน่อยนึง พอเรารดน้ำเสร็จก็เหมือนต้นลูกนะคะ ที่แยกก็ไปวางไว้ที่ร่มลำไรค่ะ เป็นไม้ร่มลำไรนะคะ เนี่ยค่ะ กบจนมิดเลยนะคะ แต่เดี๋ยวสักพักหนึ่ง หัวน้องหรือว่าเง่าก็จะโผล่ขึ้นมาเหมือนเมื่อกี้ที่ให้ดูนะคะ ก่อนที่จะแยกนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายก็รดน้ำค่ะ รดน้ำ น้องเป็นไม้ที่ ใบสวยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นใบสีเขียวหรือว่าใบด่างนะคะ สวยงามแล้วก็เป็นมงคลมากเลยค่ะ ก็ควรจะมีเอาไว้ปลูก ที่บ้านนะคะของทุกท่าน เดี๋ยวคุณยายขอเคลียร์ของนิดนึง แล้วก็จะเอาน้องที่เป็นใบด่างขึ้นมาตั้งคู่กันนะคะ ให้ท่านผู้ชมได้ ชมความงามค่ะ ขอเคลียร์นิดนึงนะคะ เพราะว่าเรารดน้ำแล้วก็เลยค่อนข้างที่จะ ดินไหลออกมาเลอะเทอะนะคะ นี่ค่ะ ชมความงามค่ะ ทั้งต้นด่างนะคะ ต้นไม่ด่าง แล้วก็ต้นลูกค่ะ ที่เมื่อกี้เราแยกหน่อนะคะ นี่ค่ะ ชมความงาม สวยงามมากเลยนะคะ สำหรับไม้มงคลต้นนี้ หามาปลูกไว้ประจำบ้านกันนะคะ ขอบคุณทุกท่านค่ะที่รับชม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งให้คุณยายด้วยนะคะ ช่วงนี้ฝนตกทุกวันขอให้ทุกท่านรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีค่ะ